สวัสดีครับวันนี้เราก็มาตรวจงานกันนะครับที่คลองสิบหกนะครับองครักษ์จังหวัดนครนายกนะครับก็เป็นแปลงที่ขุดโคกหนองนาพื้นที่ขนาดหนึ่งไร่นะครับอยู่ในเขตชุมชนบรรยากาศดีนะครับก็ข้างหน้าก็เป็นถนนหลักนะครับถนนลาดยางคลองสิบหกฝั่งซ้ายก็จะเป็นทุ่งนาฝั่งขวาก็จะเป็นทุ่งนาแล้วด้านหลังก็จะเป็นอ่างเก็บน้ำใหญ่นะครับอยู่ด้านหลังเนี่ยพื้นที่ตั้งขนาดร้อยกว่าไร่นะครับตรงนั้นด้านหลังบรรยากาศดีนะครับที่นี่ก็ที่โล่งๆลมแรงนะครับแล้วก็เมื่อวานนี้นะครับเราให้แมคโครขุดสระน้ำให้นะครับลูกค้าออกแบบสระน้ำมาอย่างสวยเลยนะครับแล้วก็จะทำศาลากลางน้ำนะครับมีจุดสร้างบ้านนะครับแล้วก็พื้นดินต่างระดับแล้วก็สามารถที่จะใช้น้ำได้แบบสบายนะครับเพราะว่าอยากจะเลี้ยงปลาแล้วก็ปลูกบัวแล้วก็ทำศาลากลางน้ำนะครับก็วันนี้เราลูกค้าออกแบบมาเสร็จแล้วเดี๋ยวเราพามาดูกันนะครับว่าพอเสร็จแล้วจะสวยขนาดไหนนะครับนี่ไปดูกันเลยผมอยู่หน้าแปลงนะครับตอนนี้ นะครับนี่นะครับก็เป็นพื้นที่ขนาดหนึ่งไร่นะครับ ยาวเลยนะครับหน้ากว้างสี่สิบลึกสี่สิบเมตรนะครับลูกค้าก็ออกแบบตัวสระนะครับใช้พื้นที่ประมาณสามสิบตารางวานะครับจากพื้นที่สี่ร้อยตารางวาลูกค้าใช้ประมาณสามสิบนะครับแล้วก็ใช้พื้นที่รวมนะครับนี่นะครับด้านข้างนี่นะครับก็จะเป็นพื้นที่ไว้สำหรับปลูกต้นไม้นะครับกว้างประมาณห้าเมตรนะครับจากขอบเขตนะครับจากที่เดิมเป็นแบบนี้นี่นะครับให้ดูก่อนนะครับ นี่คือของเดิมเป็นที่นานะครับที่นาเดิมแบบนี้นะครับด้านหน้าก็จะติดถนนนะครับแล้วก็ ออกแบบขุดสระมาเสร็จปุ๊บก็จะเป็นแบบนี้เลยครับนี่นะครับเห็นไหมครับสวยมากๆครับพอสูบขุดเมื่อวานนะครับขุดเสร็จปุ๊บเนี่ยเมื่อคืนเราก็เปิดน้ำไว้นะครับให้น้ำเนี่ยสามารถเข้าจากด้านหลังลำรางได้นะครับนี่น้ำเข้ามาเต็มเลยนะครับคือหนึ่งป้องกันดินสไลด์สอง ช่วยในการที่จะเก็บกักน้ำนะครับไว้สำหรับปลูกต้นไม้นะครับไว้สำหรับรดน้ำต้นไม้เพราะว่าที่นี่จะเป็นสวนแบบใหญ่ๆนะครับมีต้นไม้เยอะจำเป็นมากที่จะต้องมีสระขนาดใหญ่เพื่อที่จะสต็อกน้ำไว้นะครับในช่วงหน้าแล้งนะครับแต่เดี๋ยวเขาจะตกตะกอนแล้วน้ำจะใสปิ้งเหมือนสระข้างๆเลยนะครับของลูกค้าสระด้านข้างนี่ขุดสระเสร็จแล้วใสมากๆเลยครับนี่นะครับ สระนะครับถูกออกแบบเป็นรูปตัว ซี นะครับโค้งเข้ารูปนะครับแล้วก็ตรงกลางนี้จะทำเป็นศาลากลางน้ำที่ยืดออกมาเป็นเทเลสนะครับยืดออกมานะครับแล้วก็มีศาลามีห้องรับแขกห้องคาราโอเกะอยู่ตรงนี้เลยนะครับนี่นะครับที่ลูกค้าออกแบบไว้นะครับก็จะอยู่สองฝั่งกึ่งกลางระหว่างน้ำสองฝั่งแบบนี้นะครับก็ยืดออกมาจากตัวบ้านขึ้นมานะครับลูกแบบลูกค้าออกแบบมาได้อย่างดีมากนะครับทำบ้านสวนโคกหนองนาน่าอยู่สบายๆนะครับช่วงด้านหลังก็ นี่นะครับด้านหลังก็จะมีลำรางน้ำนี่นะครับน้ำที่เข้ามาจากนะครับก็จะมาจากลำรางด้านหลัง ตรงนี้นะครับนี่นะครับ อ่าเราก็วางท่อไว้สำหรับถ่ายน้ำเข้าน้ำออกแล้วนะครับตรงนี้ นะครับในช่วงน้ำลดเราก็จะเปิดน้ำจากตรงนี้ไหลเข้าไปในบ่อนะครับในช่วงที่น้ำขุ่นนะครับน้ำขาดออกซิเจนน้อยเราก็จะปล่อยลงมาข้างหลังอย่างนี้นะครับนี่นะครับเป็นธรรมชาติบำบัดจริงๆนี่นะครับตอนนี้นะครับก็ขุดแล้วนะครับขุดเสร็จปรับพื้นที่ให้นะครับนี่นะครับก็สามารถลงบ้านได้เลยนะครับใครอยากลงบ้านกระต๊อบกระท่อมบ้านนอกดาวจัดสวนปลูกต้นไม้เหมาะมากๆครับเพราะดินที่นี่สวยมากๆแล้วก็มีน้ำใช้อยู่ตลอดนะครับนี่นะครับ อยากจะปลูกบัวนะครับนี่นะครับปลูกบัวปลูกผักบุ้ง ได้หมดเลยนะครับนี่เพิ่งขุดเสร็จไปเมื่อวานนะครับแล้วก็ด้านข้างนั้นจะมีคลองไส้ไก่นะครับยังเดินไม่ได้เพราะยังไม่แห้งดี นะครับ นี่ก็บรรยากาศสบายๆนะครับนี่ อ่า มีลูกค้าถามเยอะนะครับ มีชุมชนไหมอยู่ในเขตชุมชนไหมนี่นะครับ อยู่ในเขตชุมชนที่เราเห็นไกลๆตรงนั้นก็ตึกมศวนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นทุ่งนากว้างๆแบบนี้นะครับนะพื้นที่โดยรวมก็จะมีอยู่ประมาณ ยี่สิบสี่ ไร่นะครับอ่าก็จะแบ่งเป็นแปลงแปลงละขนาดหนึ่งไร่ เงินสดก็ได้เงินผ่อนก็ดีใครสนใจนะครับ อยากได้ที่สวยๆสักแปลงผ่อนที่ดินไว้กับเรานะครับ ได้ที่ดินแน่นอน แล้วก็เราจัดให้สวยๆแบบนี้ดูแลกันไปยาวๆ ห้า ปีครับ ใครสนใจนะครับรีบโทรหาเอกได้ ศูนย์ แปด แปด หนึ่ง สี่ ห้า หนึ่ง หนึ่ง ห้า ห้า ครับ รีบมาดูด่วนนะครับ คลอง สิบหก องครักษ์จังหวัดนครนายกนะครับ ย้ำอีกทีนะครับ ศูนย์ แปด แปด หนึ่ง สี่ ห้า หนึ่ง หนึ่ง ห้า ห้า ครับ โทรหาเอกได้เลยนะครับ สวัสดีครับ